ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันหน่อยนะคะ แม่ค้าก็ไม่ค่อยอยู่ร้านเลยค่ะ ช่วงนี้ อ่า เช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ก็มีจัดส่งตัว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ อ่า ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนใหม่ของตราเพชรใบยี่สิบสี่นิ้วหกใบนะคะ ตัวนี้เก็บเช็คสภาพพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ ลูกค้ามาจองไว้เมื่อวานนี้นะคะ วันที่สาม ไปกับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ค่ะ จบครบเซตเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มี อ่า วันก่อนลูกค้ามา อ่า จอง อ่า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่า ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จัดส่งให้แล้วเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อวานก็มีติดจองอีกคันหนึ่งนะคะ เป็น แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ จองออนไลน์จาก อ่า สามเหลี่ยมทองคำนะคะ จังหวัดเชียงรายเนาะ ตัวนี้ก็เลยเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเพิ่มเติมอยู่นะคะ รอคิวจัดส่งพรุ่งนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทางเชียงรายมากๆเลยนะคะ ที่ อ่า จองมัดจำโอนเงินมามัดจำให้กับทางร้านนะคะ สำหรับการจบออนไลน์ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ แล้วก็ มี ติดจองอีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จบออนไลน์เหมือนกันค่ะ ตัว แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็ จะไปกับตัวรถใบดันผานพวนแล้วก็ มีโรตารี่ด้วยเนาะ มีโรตารี่ด้วย อ๋อ ตัว ห้าศูนย์ ก็มีโรตารี่ไปด้วยนะคะ เป็นของใหม่ ของสโตล่านะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนค่ะ อ่า ไปครบเซตอีกคันหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ ตัว สามสิบหก ก็ไปกับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ค่ะ อ่า สวยๆ ไปครบเซตทั้งสามคันเลยนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ แล้วก็รถที่เหลือหน้าร้านเนาะ ค่ะ รถที่เหลือหน้าร้านก็จะเป็นคันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี คันนี้จดทะเบียนปี หกห้า เก้าร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคสวยๆเดิมๆทุกจุดจากโรงงานเลยนะคะ พวกนี้น็อตไม่เคยขยับเครื่องคัดดีค่ะ ร่องรอยการถลอกก็มีแค่นิดเดียวนะคะ รถแค่เก้าร้อยชั่วโมงค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี คันนี้ จดทะเบียนปีหกสี่คันนี้ก็เก้าร้อยกว่าชั่วโมงนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวน พวกนี้ก็รถคัดเกรดสวยๆเดิมๆมานะคะ ตัวนี้น็อตไม่เคยขยับค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ รถคันละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่เห็นมาจากช่อง YouTube ของเรานะคะ ตัวนี้ก็มีส่วนลดให้ค่ะสำหรับลูกค้าที่แจ้งว่าชมคลิปมาจากช่อง YouTube เป็น เอฟ ซี ของเราเนาะ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้าค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มี ผานพวนค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ ชั่วโมง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คัดเกรด เอ มาให้สวยๆเลยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ สวยเดิมทั้งคันสำหรับตัว ดี ที นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ปีหกศูนย์ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ เป็นของ วิเชียนนะคะ สองสี่หก เป็นผานหกของวิเชียนค่ะ ตัวนี้ เก็บเช็คไว้ให้พร้อมใช้นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามหก ติดจองจะส่งวันนี้นะคะ อ่า ตัวนี้ไปที่อาจสามารถร้อยเอ็ดค่ะ แมสซี่โฟกูสัน สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ขนาด เจ็ดสิบสอง แรงม้าเนาะ ตัวรถเวทผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ตัวนี้ก็คือ อ่า สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ สองพันแปดร้อย ชั่วโมง จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พวกนี้จะมี อ่า เทอร์โบให้ด้วยนะคะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ปี หกห้า ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี คันโค้งนะคะ ตัวรถผานดันดิน ผานพวนนะคะ เก็บเช็คสภาพทำสี พร้อมใช้นะคะ ยางหน้าใส่ใหม่ ยางหลังตามเดิมอยู่ที่ เจ็ดสิบหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัว ดี ที ตัวรถ ผานดันผานพวนค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวรถหน้ากากผานดันดินผานพวน ปีหกสามนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด สองพัน กว่าชั่วโมงค่ะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เป็นรถตักปีหกหกเลยนะคะ สองร้อย กว่าชั่วโมง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวรถหน้ากากผานดันดิน อ่า แล้วก็ มีโรตารี่เนาะ ราคาที่มาพร้อมกับโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสาม เอฟ แม่ค้าอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วทีนี้ก็เลย ไปได้ผานมา ไปได้ผานมา มันก็ใส่ได้พอดีนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ตาช้างนะคะ ตัวนี้ อ่า ราคา เดี๋ยวค่อยดีลกันอีกทีนึงเนาะว่า อ่า มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ สำหรับตัวรถผานดันดิน แล้วก็ผานพวน แล้วก็มีโรตารี่เนาะ ซึ่งปกติ อ่า ตัวรถผานดันดิน แล้วก็โรตารี่มัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วเนาะ ลูกค้าไม่งงเนาะ พอดีบางทีอุปกรณ์รถแต่ละคันอ่ะ มัน มันมาแค่ตัวรถใบดันก็มี เราก็มาหาอันนั้นใส่ มาหาอันนี้ใส่ราคามันก็เลย เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงบวกขึ้นบวกลงได้นะคะ แล้วก็บางคันมันก็มาครบ บางคันมันก็ไม่มีมาประมาณนี้นะคะ อ่า พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงราคาเดิมนะคะ ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะคะ เอาแบบ สั้นๆ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีรถกลุ่ม B เนาะ รถกลุ่ม B ช่วงนี้แม่ค้าไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่ร้านเลยนะคะ มาอยู่ที่รับแป๊บๆค่ะ ก็จะมีทีมงานอ่ารอลูกค้าอยู่ตลอดเลยนะคะแปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นค่ะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะคะ ตัวนี้ปีหกหก ยี่สิบแปด ชั่วโมง ตัวรถโครงกันอ้อย แล้วก็มีเหล็กถ่วงหน้านะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ปีหกห้า ตัวเปล่านะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็เมื่อวานแม่ค้าก็มีไปส่งโรตารี่ของใหม่ของบริษัทโชคชัย ซี เอ เอ็ม นะคะ ขนาด หนึ่งเมตรหกสิบห้า เซนอยู่ที่อ่าเฉลียงทองเพชรบูรณ์นะคะ ระยะทางจากร้านก็ สี่ร้อย กมพอดีนะคะ ก็มีจัดส่งแบบ ออนไลน์ด้วยนะคะ อยู่ที่ไหนเราก็ส่งให้นะคะ ทั้งไปส่งเองหรือว่าอาจจะจ้างขนส่งก็ได้นะคะ พวกนี้ยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจร้านรถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถร้านวอเจริญแทรกเตอร์ของเรามากๆนะคะ ลืมฝากเบอร์โทรศัพท์เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้ สี่สิบเจ็ด ไปหนองคายนะคะ สี่สิบเจ็ด ไปหนองคายค่ะ อันนี้เบอร์โทรร้านพิกัดร้านนะคะ ตั้ง จี พี มาที่ร้านได้เลยค่ะ ติดถนนใหญ่นะคะ ช่วงนี้กำลังติดเสาไฟหน้าร้านอยู่นะคะ ของกรมทางหลวงค่ะ ขึ้นไปนี้ก็จะเป็นพันทวีนะคะ แล้วก็เป็นพวกปตทต่างๆนะคะ แล้วก็ศูนย์ราชการของตัวอำเภอวังสามหมอนะคะ ไปทางนี้เราก็จะเป็นหมายเลข สองศูนย์สองสาม เราจะไปศรีธาตุไปกุมภวาปีไปอุดรนะคะ พวกนี้ไปขอนแก่นค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องเข้าต่อเข้าซอยนะ หาก จี พี มันพาเข้าซอยไม่ต้องเข้าไปตามเขานะคะ วิ่งวิ่งตามถนนใหญ่เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อ่าไม่เคยมาร้านเราเนาะหรือว่าไม่เคยผ่านไม่เคยอะไรมาเนาะจ้ากราบขอบพระคุณมากๆค่ะ